คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงนี้เด่นเรื่องโชคลาภขอแสดงความยินดีเลยด้วยนะคะ เงินทองเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ โดยเฉพาะใครก็ตามที่ตอนนี้ นะคะมีการติดต่อขอสินเชื่อหรือขอเครดิตต่างๆ หรือจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยก็ได้อย่างที่คุณตั้งใจทีเดียว ทีนี้เตือนกันสักนิดหนึ่งว่าในเรื่องของเอกสารให้อ่าน ให้ละเอียดละออให้รอบคอบ มิเช่นนั้นมันจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นได้ เรื่องของการงานระมัดระวังสักนิดค่ะ การงานเนี่ยการใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหาขัดเคืองใจกันได้ คุณควรที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ หรือวางแผนวางโปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆ เพื่อนำเสนอ จะดีกว่านะคะ วางแผนให้ดี อย่าแบบผลีผลาม เรื่องของความรักค่ะช่วงนี้นะเรียกว่าคนเกิดวันนี้มีความสุขค่ะ แล้วก็อาจจะมีการวางแผนการท่องเที่ยว ซึ่งกันและกันนะคะจูงมือกันไปท่องเที่ยว เรียกว่า เป็นช่วงของความมีความสุข แล้วคนโสด ช่วงนี้นะความรักของคุณเนี่ยลันลาค่ะ จะมีการคนเข้ามาใกล้ชิดเข้ามาผูกพันเรียกว่าช่วงนี้เติมเต็มไปด้วยความสุข แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะใครที่เป็นภูมิแพ้หรือมีการแพ้ต่างๆ โดยเฉพาะคนที่แพ้อาหารนะ กินอะไรต้องระมัดระวังมิฉะนั้นมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลได้ สำหรับในเรื่องของเลขมงคล เลข 1 เลข 8 เลข 9